ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับก็จะพามาเบิ่งระบบการให้น้ำของหญ้าไนเฮาครับ มีหลายๆคนครับถามเข้ามาว่าระบบน้ำใช้จั่งใดครับหน้านี้มันหาแล้งหญ้าคือยังเขียวงามคือเก่าครับมาเบิ่งครับระบบน้ำของเฮาว่าเฮาใช้ระบบน้ำจั่งใดครับเบิ่งติล่ะครับหญ้าเขียวครับอีกฝั่งครับนี่เบิ่งแห้งแล้งเลยครับนี่แห้งแล้งไปเลยฝั่งนี้เรามาเบิ่งหญ้าเฮาครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งระบบน้ำครับเฮาก็ใช้ปั๊มแรงเครื่องแค่นั้นครับก็ต่อสายยางมาเลยครับเพราะว่ามันระยะไกลจากปั๊มตั้งอยู่ริมสระพุ่นครับเฮาก็ต่อสายยางมาเลยครับเฮาก็วางวางหลักเป็นจุดครับเป็นจุดเป็นจุดไว้นี่ครับเฮาก็ใส่หัวสปริงเกอร์หัวหนึ่งนิ้วครับมันจะกินรัศมีเกือบยี่สิบเมตรแล้วครับนี่ครับมาเบิ่งเบิ่งที่ระยะครับนี่ว่าผมปล่อยงัวพวกตัวน้อยกินอะไรได้นี่ครับเบิ่งเบิ่งเลยหัวเข่าแล้วครับนี่นี่จะได้เกี่ยวออกเลยตัดออกแล้วครับตัวนี้ตามออเดอร์ครับตัดหัวไปเลยครับตัวนี้ครับระบบน้ำนี่เอาใส่สปริงเกอร์หัวใหญ่อย่างนี้ครับรัศมียี่สิบเมตรนี่ครับนี่อืมสบายสบายเลยครับจุดละยี่สิบนาทีสิบห้านาทีก็แล้วแต่เฮาว่ามันซุ่มแล้วครับเฮาก็ย้ายนี่ครับระบบน้ำเฮาก็บ่ยุ่งยากหยังครับเฮาบ่ได้วางท่ออิหยังหลายเลยครับก็ใส่สายยางดึงมาเลยครับตั้งแต่จุดปั๊มน้ำเอามาใส่หัวสปริงเกอร์หัวแค่นั้นครับเฮาก็ลากตามจุดที่เฮาวางไม้ไว้ครับแบบประหยัดเลยครับวางไม้ไปเป็นจุดครับตอกตอกลักไว้เป็นจุดเป็นจุดครับระยะรัศมียี่สิบเมตรครับที่น้ำเฮากระจายไปถึงครับก็ย้ายลักไปเรื่อยๆครับจุดละยี่สิบหรือสามสิบนาทีก็แล้วแต่เฮาตามความว่ามันซุ่มแล้วครับแค่นี้ครับแนมไปใส่กับเขียวเลยครับตัวนี้ระบบน้ำกันให้ง่ายๆอย่างสิครับหญ้าชนิดนี้มันมันมันง่ายครับผมว่าแค่ซุ่มแค่นี้มันก็งามแล้วครับบ่ต้องถึงกับน้ำมีน้ำมีหยังมันก็แต่มันก็มักน้ำครับแต่ว่าแค่ซุ่มมันก็งามงามคักแล้วครับถือฝนจักรอบจังซี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยครับว่างามคักครับขนาดนี้ปุ๋ยนี่ผมได้หว่านแค่แค่ถังสีเดียวครับประมาณสิบกว่ากิโลนะครับตัวนี้ ถ้าว่าหลายกว่านี้คือสิล้มนอนไปเลยครับ ถ้านอนก็ทับกันหลายก็ก็เปื่อยครับ แค่นี้ครับง่ายๆระบบน้ำมีแค่นี้ครับ สบายครับ ปลูกง่ายครับ ผมอยากให้พวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ปลูกเลยครับ มันเป็นอีหยังที่ง่ายตั้งแต่ผมเลี้ยงวัวมาก็มาเจอหญ้าชนิดนี้ล่ะที่ว่าเฮ็ดง่าย แฮ่งตัดแฮ่งแตกแฮ่งงามครับ โอ้ยก็บ่เคยเจออีหยังจั่งซี้ครับ แต่ก่อนก็ปลูกกินนี่สีม่วงครับ กว่าจะได้ตัดแต่ละรอบ ตัวนี้ กินจั่งใดก็บ่เบิดครับ ทั้งตัดขายตัดให้งัวกิน แฮ่งตัดแฮ่งแตกก็ไวครับ รอบตัดมันไวครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ